ผ่อนช้าเกินไป ผอมลงพุงแก้ยากที่สุดเลยเพราะว่าผอมอยู่แล้วใช่ไหมแล้วลงพุงนั่นหมายความว่าไขมันมันอยู่ตรงรอบเอวซึ่งไขมันรอบเอวเป็นไขมันที่เอาออกยากที่สุดในชีวิต รวมไปถึง V-fat ข้างในฮะไขมันตรงรอบเอวอ่ะมันจะเป็นจุดแรกที่ร่างกายจะเอาไขมันไปเก็บไว้ และจะเป็นจุดสุดท้ายที่มันจะเอาออกมาใช้นั่นหมายความว่าคุณจะผอมทุกส่วนยกเว้นส่วนสุดท้ายก็คือรอบเอวมันจะเป็นจุดท้ายสุดที่คุณออกออกได้ไหมได้ครับแต่แม่งต้องใช้ความตั้งใจมากๆ แต่ต้องต้องแจ้งให้ทราบว่า weight training เป็นการ burn ไขมันที่ ไม่รู้นะ พี่ว่า weight training มันเป็นการทลายไขมันได้ดีที่สุดในความรู้สึกลุงนะถ้าใครอยากสร้างกล้ามเนื้อไปด้วยอ่ะแนะนำเล่น weight นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกฟินหลังจากออกกำลังกายมาหนึ่งปีเนี่ยนะสามร้อยกว่าวันเนี่ยเกือบหนึ่งปีเนี่ย มันทำให้เราได้กินอะไรได้มันกินได้เยอะนะมันกินได้เยอะกว่าเดิมเพราะว่ามันเผาผลาญดีไงแล้วก็เราออกกำลังกายเยอะก็เลยทำให้แบบเรามีโควต้าในการกินที่เยอะแต่ทั้งนี้นั้นอ่ะโควต้าในการกินอ่ะสมมติเป็นมื้อธรรมดาเราก็ต้องกินแบบ เราเรารู้แล้วว่ากินแบบนี้จะได้อะไร ร่างกายจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยชีวิตประจำวันก็จะเปลี่ยนไปในการที่จะกินอาหารหรือว่าการเลือกอาหารเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป นี่ฮะ เก้านาที นี่ เนื้อแล้วก็กุ้งเป็นเนื้อสันในโคขุนซื้อที่แมคโครแล้วก็กุ้งโปรตีนทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวเอาจัดใส่กล่องไว้กินตอนประมาณสองทุ่ม การย่างแบบใช้ฟลอยด์ห่อเนี่ยมันดีอย่างเสียอย่างนะครับดีอย่างก็คือมันทำให้ชุ่มอยู่เพราะว่ามันไม่ปล่อยน้ำลงข้างล่างมันทำให้เนื้อเนื้อที่เนื้อที่อบเนี่ยจุยส์ถ้าไม่ใส่ฟลอยด์ มันก็จะแห้งเลยครับลุงก็จะกินไปเรื่อยๆทำยังไงก็ได้ให้แบบเรารู้สึกว่าแบบกินแล้วแม่งแบบ enjoy อ่ะถ้าอยากได้รสชาติแบบญี่ปุ่นหน่อยก็นี่ฮะซอสเทอริยากิเทไปเลยอย่าไปเทเยอะมันมีน้ำตาลอยู่พอสมควรแต่เราถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วอย่าไปแคร์แม่งเอาให้เราแดกได้อะเอาให้เรากินโดยที่แบบเรา enjoy อ่ะนั่นแหละอย่าไปแคร์แม่งเยอะน้ำตาลอ่ะถ้ามันไม่ได้เยอะมากอ่ะเป็นการแนะนำที่รู้สึกดี ลุง เชื่อลุงเหอะดูมาเยอะมากดูดูแบบข้อมูลลุงเป็นคนเวลาทำอะไรจะ input เยอะมากคือแบบกินตึงๆอ่ะกินได้แต่มันมันมันกินได้ไม่นานอ่ะ หนึ่งมื้อครับแล้วก็จะมีข้าวข้าวที่พี่เปา I have ซี พี ยู ได้ให้พี่แว่นมาซึ่งพี่แว่นอ่ะแดกจริงนะนี่ น่าจะสิอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะหมดละแล้วก็เดี๋ยวจะถามพี่เปาพี่เปาครับสั่งซื้อออนไลน์ได้จากที่ไหนครับข้าวของ I have ซี พี ยู อร่อยเลยให้ดูให้ดูของช่วยชีวิตเวลาทานอาหารของพี่แว่นนะฮะขาดไม่ได้นะฮะเกลือฮิมาลายันครับเกลือชมพูอ่ะอันนี้เอาไว้กินกับไข่พวกแม็กกี้อะไรเนี้ยกินแล้วอย่าคล่องคอหน่อยพริกไทยไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันกินกับเนื้อไม่อร่อยไอ้พวกนี้ต้องกินกับพวกซุปอะไรพวกนี้มันละเอียดอะเนาะ อันนี้ซอสถั่วเหลืองอันนี้ชาเขียวเอาเอาขวดมาใช้เฉยๆครับเอาขวดเปล่ามาใช้เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะจะบันเทิงเราก็เทน้ำออกนะครับ <laughs> อันนี้ซอสเทริยากินะฮะแล้วก็ olive oil เอาไว้แบบทำเวลาอยากกินเนื้อแบบชุ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ชโลม olive oil เข้าไปข้อดีของพวกไขมันดีนะฮะก็คือเนี่ยพวกข้อต่อต่างๆเหมือนเราหย่อนน้ำมันอ่ะกินเพื่อไปให้มันร่างกายมันเอาเข้าไปไปใช้ส่วนพวกเนี้ยนะฮะแล้วก็ไขมันดีบางทีมันก็จะไล่ไขมันไม่ดีออกจากร่างกายที่เราเคยได้ยินว่าแบบการทานคีโตก็คือทานไขมันดีเพื่อไล่ไขมันไม่ดีออกไขมันไม่ดีก็พวกไขมันที่แบบทำให้อ้วนทำอะไรพวกเนี้ยแต่แต่ลุงลองกินละไม่ไม่ใช่ว่ะแดกไม่ได้คีโตเนี่ยพี่วัดไม่กินน้ำอัดลมไม่กินเลยครับไม่กินเลยซึ่งก็ซึ่งก็นานๆทีก็จะกินแบบอย่างล่าสุดไปกินที่ เค เอฟ ซี ไอ้เป๊ปซี่แม็กปะ เค เอฟ ซี เขาขายเป๊ปซี่หรือโค้กปะเป๊ปซี่แหละเออเป๊ปซี่แม็กก็กินกินได้กินได้อย่าซีเรียสเดี๋ยวว่าอาทิตย์นี้ว่าจะไปกินอยู่เพราะว่ามันมีไก่เผ็ดนี่ใช่ปะไก่เผ็ดกลับมาแล้วเนี่ยเห็นเขาโฆษณาใน YouTube อยู่มีผลเสียไหมถ้าไม่กินเยอะไม่มีหรอกครับกินน้ำอัดลมมีผลต่อคนออกกำลังกายไหมมันเป็นน้ำตาลไงน้ำตาลแม่งเลวร้ายที่สุดละในร่างกายเรานะฮะเลวร้ายจริงๆเวลาร่างกายมันจะเอาพลังงานไปใช้อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะลุงก็ไม่ค่อยเก่งนะถ้าผิดแย้งให้ทีนะเพราะว่าในกระบวนการของร่างกายอ่ะ แดกคาร์โบไฮเดรตแดก carb เนี่ยแดกข้าวเข้าไปเนี่ย ร่างกายมันก็เอาไปทำเป็นน้ำตาลที่จำเป็นอยู่ละ get ไหม นั่นหมายความว่าไม่มีถ้าคนปกตินะไม่ใช่เป็นพวกเบาหวานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ถ้าคนปกติมันไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องเป็นโหลดน้ำตาลเพิ่มอ่ะทาน carb มันก็เอาเอาไป ทำเป็นกระบวนการน้ำตาลอยู่แล้วเนาะ <laughs> ลุงเลยไม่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 ปรุงน้ำตาลเพิ่มอยู่แล้วก็ถือว่าโชคดีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้โหยน้ำตาลสักเท่าไหร่ไม่ได้โหยของหวานไม่ได้โหยน้ำอัดลมแสดงว่าลุงก็เข้าใจถูกแล้วว่าน้ำตาลมันมีระบบเปลี่ยนจาก carb ไปเป็นน้ำตาลในตัวร่างกายของเราอยู่แล้วลุงเคยกินคีโตเคยกินอยู่อาทิตย์หนึ่งฮะโยนทิ้งหมดเลยน้ำตาลมีประโยชน์เวลาเหนื่อยมากๆกินแล้วมีแรงไวก็ต้องเลือกกินพวกน้ำตาลพวกเขาเรียกว่าอะไรนะโมเลกุลเดียวที่เป็นพวกเกลือแร่เอ่อที่กินแล้วร่างกายเอาไปใช้ได้เลยอ่ะโดยที่แม่งไม่ต้องแบบไปไป ผ่านกระบวนการนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ตอนนี้โปรลีกก็ใกล้แข่งแล้วนะใช่ไหมเดี๋ยวเราแวบๆดูดีกว่า ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท twitch ดอท ที วี สแลช FPSThailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ